สวัสดีทุกคนหลังจากเจอเรื่องเครียดเมื่อวานวันนี้ก็ยังเครียดเหมือนเดิมแต่ว่าเราต้องมีความสุขนะนี่ไงผู้เติมความสุขให้เรามีเจ้าเสียไปและเจ้าเสียอายว่าแต่ทุกคนเห็นเจ้าเสียอายไหมแล้วเจ้าเสียฟูแกลอยมาจากป่องนั้นได้จังใดส่วนเจ้าเสียอายก็แล่นทะลุป่องนู้นแล่นขึ้นบ้านเขาไปเลยค่ะแม่บ้านเขาเหมือนบ้านเราเลยนะตกแรงมาก็ทำกิจกรรมยามเย็นด้วยกันนั่นก็คือนั่งวีวีหาเห็บหาเห่าหายเจ้าเสี่ยวเออนี่ขนาดเพิ่งอาบน้ำให้ไม่กี่วันก่อนนะพาแกไปโดนขี้มินมอที่ไหนมาเนี่ยและดูสภาพเจ้าเสี่ยวเออมันยอมซะมันก็ยอมยอมซะนะและตัวที่ไม่ยอมก็คือไม่ยอมเลยอย่างเส้นเจ้าเสี่ยวไปถ้าเขาไม่ยอมแล้วเขาก็จะเอาเท้าเขานะแล้วมาทีบท้องฉันทีบหน้าฉันดูสิดูคือเขาอะเก่งขาเขาแล้วก็ทีบตัวฉันทุกคนว่าเขาไม่อยากให้ฉันอยู่ใกล้ไงใช่ไหมจะจับหาเห็บต้องเอาแม่แม่ฉันที่เป็นคนนะมาล้อเพราะว่านางติดแม่ฉันต้องให้แม่ฉันอยู่ข้างๆนะเจ้าเสี่ยวไปก็คือท้องใหญ่กว่าตอนแม่เขาท้องเขาอีกนะนี่ก็ทำการสาธิตผ่าตัดเอาลำไส้ออกเพราะว่าแกกินเยอะเนื้อหาตรงนี้เป็นเนื้อหาสิบแปดบวกเด้อก็ได้ทำการสงสัยว่าพี่น้องเดียวกันเขาจะมีอืมจะบอกว่ายังไงดีอืมผสมพันธุ์กันเนาะเออเขาเรียกผสมพันธุ์กันได้ไหมอย่างเส้นนี่เจ้าเสี่ยวฟูนี่ก็จะขึ้นแต่เจ้าเสี่ยวเสี่ยวอายตลอดเลยและก็ดูนะเจ้าเสี่ยวอายของฉันนะดูน่าเศร้ามากเป็นตาอีตนนางขนาดนางก็ไม่ได้ยอมเด้อก็คืออยากจะบอกว่าฉันเคยเห็นแม้เขามีปฏิสัมพันธ์กับแมวตัวอื่นไงทุกคนฉันเลยคิดว่าเออนี่เป็นพฤติกรรมที่เจ้าเสี่ยวอายไม่ได้ยอมแล้วความกัดขงกัดคอก็คือไม่ปล่อยค่ะเขาลุกนั่งก็คือไม่ปล่อยแต่ว่าฉันก็ไม่ได้กังวลเท่าไหร่เพราะว่าเจ้าเสี่ยวอายของเราทำมันแล้วหลังจากหลุดพ้นมาได้ก็มาลีอยู่ในดงต้นไม้ไม่ว่าจะซ่อนยังไงเจ้าเสี่ยวฟูก็หาเจออยู่ดีฉันก็อยากจะบอกว่าเจ้าเสี่ยวไปไม่ทำพี่เขานะทุกคนจะมีแค่เจ้าเสี่ยวฟูที่ทำกับเจ้าเสี่ยวอายแบบนี้ขออนุญาตยอกนะเสี่ยวไปหนึ่งสเต็ปเบาๆขนาดยอกมันยังไม่หันหน้ามาหาซะเลยหันแน่น่ารักขนาดเลยความน่านิ่งของเจ้าเสี่ยวไปของฉันไปเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you.